ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาคุยในส่วนของการปลดล็อกเครื่องรายเดือนนะครับ เครื่องในมือผมนะครับ ก็จะเป็นซัมซุง A05s นะครับ ตัวนี้ CPU Qualcomm นะครับ ตัว CPU Qualcomm นะครับ สามารถ flash downgrade นะครับ แล้วก็สามารถแก้ไขอะไรหลาย ๆ อย่างได้นะครับ ตัวนี้เครื่องติดรายเดือนนะครับ ก็ติดรายเดือนบวกติด Admin IT ก็คือล็อกร้านค้านะครับ ในส่วนของ Samsung Finance ก็ติดนะครับ ก็ปลดให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ FB แฟลชงานส่งนะครับ การันตีเปิดมา 8 ปีไม่มีโกงนะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับ เครื่อง Samsung ติด Finance ติดรายเดือนในมือท่านนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ A05s นะครับ ที่กล่าวไปเมื่อกี้นะครับ ปลดล็อกเครื่องติดรายเดือนนะครับ แล้วก็หลังทำนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ก็ถ้าเป็น Android 14 จะห้ามรีเซ็ตนะครับ ตัวนี้สามารถ downgrade เป็น Android 13 ได้นะครับ รีเซ็ตได้ปกติเลยนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับ ในส่วนของการปลดล็อกเครื่องติดรายเดือนนะครับ ผมได้ทำการ test นะครับ Gmail นะครับ แล้วก็ได้ทำการ test ช่องสีแดงนะครับ แล้วก็ test ตอตอนะครับ เนี่ยครับโหลดมาเรียบร้อยนะครับตอตอก็คือเล่นได้ปกติเลยนะครับ
เจสเขาบอกว่าเกมเนี้ย
ก็ ฝากเอาไว้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการปลดล็อกเครื่องติดรายเดือนนะครับ ท่านก็ต้องแจ้งรุ่นมาก่อนนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ราคาทำไม่แพงนะครับ ราคาส่งช่างนะครับ ตามชื่อเพจแฟลชงานส่งนะครับ ถ้าท่านต้องการปลดล็อกเครื่องติดรายเดือนทุกรุ่นนะครับ ท่านก็แจ้งความประสงค์มาได้เลยนะครับ ว่ารุ่นนะครับ ก็ทักกันเข้ามาที่แอปฟ้านะครับแฟลชงานส่งนะครับ ถ้าลูกค้าต่อต่อนะครับ จิ้มที่ลิงก์โปรไฟล์ลูกค้าช่องสีแดงหรือ YouTube นะครับ ก็สแกน QR code ได้เลยนะครับ มีเก็บปลายทางนะครับ การันตีเปิดมา 8 ปีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงานส่งมาจากอันนี้เชียงใหม่นะครับนี่เชียงใหม่นะครับ ส่งพัสดุมานะครับ ใส่กล่องมานะครับ พัน bubble มานะครับ อย่าใส่ซองนะครับ เพราะว่าเครื่องของท่านมีราคานะครับ แล้วก็พันเทปปิดมานะครับ แล้วก็ส่งแล้วแจ้งเลขพัสดุให้เรานะครับ ตัวนี้ก็ในส่วนของการปลดล็อกเครื่องติดรายเดือนซัมซุงทุกรุ่นนะครับ ก็ตอนนี้ปลดได้แล้วนะครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้สำหรับท่านที่ต้องการปลดล็อกเครื่องรายเดือนนะครับ Samsung Galaxy A05s นะครับ ในส่วนของรุ่นนี้นะครับ จบแล้วนะครับ ก็อันนี้แถมให้นิดนึงนะครับ ผมสามารถเปลี่ยน serial นะครับ เพื่อป้องกันการติดตามได้นะครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับรุ่นที่เป็น Qualcomm นะครับ แล้วก็ส่งทำ1-2 วันนะครับ ฟังแล้วเข้าใจนะครับ ดูประวัตินะครับ ไม่เคยโกงใครนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็ทักกันเข้ามาที่ FB แฟลชงานส่งนะครับ ขอบคุณครับ